สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องหอรมหรือว่าหารร่วมมากกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหอรมก่อนนะคะคำว่าหอรมเนี่ยก็คือการหารร่วมมากนะคะ ความหมายของมันก็คือเราจะเอาจำนวนนับที่มากที่สุดนะคะที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้ลงตัวมาเป็นคำตอบนะคะของการหารนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการหาหอรมเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธีแต่ครูจะนำมาสอนแค่สองวิธีเท่านั้นก็คือการหาหอรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบ ส่วนอีกอันนึงนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาหอรมโดยวิธีการหารสั้นนั่นเองนะคะเราไปดูวิธีแรกก่อนเลยนะคะก็คือการหาหอรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง คุณครูบอกว่าจงหาหอรมของสิบสองและยี่สิบนะคะนักเรียนก็จะไปทบทวนในเรื่องของการแยกตัวประกอบที่คุณครูเคยสอนไปนะคะการแยกตัวประกอบเราจะทำการแยกทีละจำนวนนะคะอ่าเริ่มต้นจาก จำนวนแรกก่อนก็คือสิบสอง นะคะเราเอาสิบสองมาทำการแยกตัวประกอบโดยใช้จำนวนเฉพาะนะคะมาเป็นตัวประกอบของจำนวนเหล่านี้นะคะคุณครูก็แยกออกมาได้ว่าสิบสองเท่ากับสองคูณสองคูณสาม เรามาทำการเช็คคำตอบก่อนนะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง นะคะทั้งสามจำนวนนี้นะคะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยถูกต้องนะคะ สำหรับยี่สิบนะคะเราก็ทำการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะครูก็จะแยกได้ว่าสองคูณสองคูณห้า นะคะซึ่งเลขสองและเลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะเรามาเช็คคำตอบกันเลยค่ะสองคูณสองเท่ากับสี่นะคะสี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ คำตอบถูกต้องนะคะทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่สองก็คือทำการพิจารณานะคะว่า จำนวนสิบสองกับยี่สิบ เมื่อเราแยกตัวประกอบมาแล้วเนี่ยนะคะมี ส่วนไหนหรือว่าตัวไหนที่มันซ้ำกันบ้างนะคะ เราก็จะพบว่าจากในกรอบสี่เหลี่ยมของครูนะคะจะพบว่า จะมีสองคูณสองที่มันซ้ำกันทั้งสองจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่าจากการแยกตัวประกอบเนี่ยพบว่าสองคูณสองเนี่ยเป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของสิบสองและยี่สิบ นะคะเพราะว่าสองคูณสองมันมีซ้ำกันทั้งสองจำนวนนั่นเองนะคะเหมือนที่คุณครูใส่กรอบสีแดงไว้ให้นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นหอรมอของสิบสองและยี่สิบก็คือสองคูณสองได้คำตอบก็คือสี่นั่นเองนะคะหอรมอของสิบสองและยี่สิบคำตอบก็คือสี่ นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะตัวอย่างที่สองนะคะคุณครูจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะครูบอกว่าให้หาหอรมอของสิบหก สี่สิบและเจ็ดสิบสอง นะคะทำเหมือนเดิมค่ะขั้นตอนที่หนึ่งเราเอาจำนวนทั้งสามจำนวนนี้นะคะมาทำการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ สิบหกของครูนะคะก็จะแยกได้ว่าสองคูณสองคูณสองคูณสอง นะคะเรามาเช็คคำตอบกันนะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด แปดคูณสองเท่ากับสิบหก เราแยกถูกต้องนะคะดูจำนวนที่สองก็คือสี่สิบ สี่สิบของคุณครูนะคะแยกได้จากสองคูณสองคูณสองคูณห้านะคะมาทำการเช็คกันนะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบ เราแยกถูกต้องนะคะมาจำนวนที่สามนะคะเจ็ดสิบสองคุณครูแยกได้ว่าสองคูณสองคูณสองคูณสามและคูณสามนะคะมาทำการ หาทดสอบนะคะมาทำการดูว่ามันได้เจ็ดสิบสองจริงหรือไม่นะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณสามเท่ากับเจ็ดสิบสองถูกต้องทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะก็คือเราต้องมาพิจารณาดูว่าสามจำนวนนี้มีอะไรซ้ำกันบ้างอ่านะคะคุณครูก็ทำกรอบสีแดงมาให้นะคะว่าจำนวนที่ซ้ำกันนะคะของทั้งสามจำนวนนี้นะคะก็คือสองคูณสองคูณสอง นะคะเราก็จะสรุปได้ว่าจากการแยกตัวประกอบพบว่า สองคูณสองคูณสองเป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของสิบหก สี่สิบและเจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นหอรมอของสิบหก สี่สิบและเจ็ดสิบสองก็มีค่าเท่ากับแปดนั่นเอง นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการแยกตัวประกอบนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่สองบ้างนะคะ เราจะใช้การหาหอรมอโดยวิธีการหารสั้นนะคะการหารสั้นก็จะง่ายนิดนึงนะคะถ้านักเรียนคุ้นเคยกับเรื่องการหารนะคะก็จะทำได้คล่องขึ้นนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะคุณครูให้หาหอรมอของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองนะคะ อ่ะเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะวิธีการทำขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราจะเอาจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นะคะมาตั้งหารสั้นนะคะใช้วิธีการหารสั้นนะคะทีนี้วิธีการหารสั้นเนี่ย เราก็จะดูว่ามีเลขอะไรบ้างมีจำนวนอะไรบ้างนะคะที่หารสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองได้ลงตัว นะคะ ในส่วนของจำนวนที่เอามาหารในที่นี้นะคะนักเรียนไม่ต้องเอาจำนวนเฉพาะก็ได้จะเป็นเลขจำนวนอะไรก็ได้ที่สามารถหารจำนวนสองจำนวนนี้ได้ลงตัวนะคะขั้นตอนแรกนะคะคุณครูเอาสองหารค่ะนะคะสองหารสี่สิบแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะสองหารเจ็ดสิบสองได้เท่ากับสามสิบหก เราก็พิจารณาต่อว่ายี่สิบสี่กับสามสิบหกเนี่ยมีเลขอะไรหารได้อีกไหมนะคะปรากฏว่าคุณครูหารได้ค่ะคุณครูก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นเลยนะคะตัวที่มาหารได้ก็คือเลขหก นะคะหกหารยี่สิบสี่ได้เท่ากับสี่ หกหารสามสิบหกได้เท่ากับหก เราก็พิจารณาต่อว่าแล้วเลขสี่กับเลขหกมีอะไรหารต่อได้ไหมปรากฏว่ามีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นต่อนะคะตัวที่หารได้ก็คือเลขสองนะคะสองหารสี่ได้สอง สองหารหกได้สาม เราก็พิจารณาต่อว่าเลขสองและเลขสามมีอะไรที่จะหารสองตัวนี้ได้ลงตัวไหม ผลปรากฏว่าไม่มีเลขอะไรที่จะหารสองและสามได้ลงตัวแล้วนะคะเราก็จะสิ้นสุดการหารเพียงเท่านี้ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูการหาคำตอบของหอรมอกันนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าตัวหารซึ่งอยู่ด้านหน้าของครูเนี่ยครูจะใส่ด้วยตัวอักษรสีชมพูเอาไว้นะคะ เราก็จะมาสรุปว่าดังนั้นหอรมอของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองคือ สองคูณหกคูณสองอ่านักเรียนสังเกตดูนะคะคุณครูจะเอาเฉพาะตัวหารด้านหน้ามาหาคำตอบเท่านั้น นะคะเลขสองและสามซึ่งอยู่ด้านล่างเราจะ ไม่สนใจ นะคะทิ้งไปเลยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นนะคะอ่าหอรมอของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองก็คือสองคูณหกคูณสอง สองคูณหกได้สิบสอง สิบสองคูณสองได้เท่ากับยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นคำตอบของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองหอรมอของเขาก็คือยี่สิบสี่นั่นเอง นะคะคงไม่งงนะคะอ่าไปตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะครูจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นคุณครูบอกว่าให้หาหอรมอของหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบและหนึ่งร้อยสามสิบห้าวิธีการทำเหมือนเดิมนะคะก็คือเราก็จะเอาจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาตั้งแล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นเอาไว้นะคะขั้นตอนที่สองเราก็ดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะที่สามารถหารหกสิบหารหนึ่งร้อยยี่สิบและก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ลงตัวนักเรียนสังเกตดูนะคะถ้าลงท้ายด้วยเลขศูนย์และลงท้ายด้วยเลขห้าเพราะฉะนั้นตัวที่จะหารได้ลงตัวนั่นคือห้านั่นเองนะคะเราเอาห้าไปหารเลยนะคะห้าหารหกสิบได้เท่ากับสิบสอง ห้าหารหนึ่งร้อยยี่สิบได้เท่ากับยี่สิบสี่ และห้าหารหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ยี่สิบเจ็ด ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นักเรียนก็มาพิจารณาต่อนะคะว่าสิบสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดมีเลขอะไรหารสามจำนวนนี้ได้บ้างอ่านะคะถ้านักเรียนคิดออกแล้วนักเรียนใส่เครื่องหมายหารเลยนะคะ ก็จะพบว่าตัวที่หารได้ทั้งสามจำนวนนี้ก็คือเลขสามนั่นเองนะคะอ่าเราทำการหารเลยนะคะสามหารสิบสองได้สี่ สามหารยี่สิบสี่ได้แปด สามหารยี่สิบเจ็ดได้เก้า เรียบร้อยแล้วนะคะอ่า นักเรียนลองเช็คคำตอบดูนะคะสามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาพิจารณาต่อว่า สามจำนวนที่เหลือมีเลขอะไรที่สามารถไปหารได้ลงตัวอีกบ้างมีสี่ แปดและเก้า สรุปแล้ว สามจำนวนนี้ไม่มีเลขอะไรที่สามารถไปหารได้ลงตัวเลยเราก็จะสิ้นสุดการหารเพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นหอรมอของหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบและหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็คือห้าคูณสามเราจะเอาเฉพาะตัวหารซึ่งเป็นตัวหารด้านหน้านะคะมาเป็นคำตอบห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นหอรมอของหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบและหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็คือสิบห้านั่นเอง นะคะอ่ะจะเป็นสองวิธีง่ายๆในเรื่องของการหาหอรมอคุณครูก็คิดว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ในเรื่องของการหาหอรมอนะคะคุณครูก็ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าในเรื่องของการหาคอรนอนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ